เพื่อนๆแย่แล้วระหว่างทางกลับบ้านกลับจากโรงเรียนพี่ปลื้มรับพี่ปลื้มกับน้องโปรดมาตรงนี้น้ำท่วมในซอยบ้านนะทุกคน แต่แต่เราเจอดูนะดูนะทุกคน นี่นี่นี่โอ้โหรถเราต้องลุยน้ำไปเลยนะ
จะมี จะมีอะไรนะ
มีอะไรตรงนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ เบรก เบรกอยู่ตรงไหนอยู่ไหนเบรกเอียดนี่นี่นี่โอ้โหพ่อเบรกเอียดเลยเห็นไหมทุกคนตรงกลางพ่อจะ stop ไปดูนะนั่นคือปลาปลาข้ามถนนปลาช่อน ปลาช่อนแล้วก็ปลากระดีกำลังข้ามถนนทำไงโอ้ยพ่อต้องหลบพ่อเหยียบแน่เลยโอ้โน
โอ้ยอย่าไปเลย
นั่นนะสิตายไหมเนี่ยแย่แล้วเราต้องจอดแล้วจอดช่วยเหลือปลาข้ามถนนกันทุกคนตามเรามาเร็วปลาช่อนเต็มถนนเลยข้างหลังข้างหลัง โอ้โดนเหยียบตายหมดแล้ว นี่นี่ปลาช่อนปลาช่อนพี่ปลื้มปลาช่อน เรากลับจากโรงเรียนนะทุกคน ปลาช่อนปลาช่อนกระดึบกลางถนนเต็มเลยตรงเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ยปลากระดี
เอาแล้ว
ปลากระดี
เฮ้ย
เอาพี่ปลื้ม
อันอันนี้เหรอ
โอ้แก้วสตาร์บัคเลยเหรอโอ้เมื่อกี้ตรงนี้เยอะมาก เรา
เราไป
โอ้ตัวนี้โดนเหยียบทุกคนตายตายเงี้ยเก๋เลย
ไปคาที่เลยตัวใหญ่ด้วย
เดี๋ยวพี่ปลื้มเร็วพี่ปลื้มเร็ว เมื่อกี้ปลาช่อนตัวใหญ่นู่นหูอยู่นู่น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  โอ้โหจับไม่ได้แล้วอ่ะ
แม่โดนเหยียบ นี่อันนี้ไม่
นี่ตัวหนึ่งยังไม่ตาย
พี่ปลื้มมานี่ก่อนปื้ม
นี่เขาตามออกมาทางนี้นะ เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ โอ้อยู่ดีก็ได้ปลาโอ้ยนี่นี่ปลาช่อนอีกตัวหนึ่งพี่ปลื้ม
เอาเลยเอาเลย
อุ๊บเอาพี่ปลื้มจับ
ไหน
นี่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 ปลาช่อน เมื่อกี้เต็มถนนตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
ใช่วิ่งเลย
นู่นรถเราจอดอยู่นู้นเลยนะทุกคน
ตอนที่เราขับมาเจอเต่าโดนเหยียบด้วย
ใช่เจอเต่าตัวใหญ่ด้วยวันนี้เจอสัตว์เยอะเลยอ่ะ น้ำท่วมออกมาทุกคนปลาออกมา โอ้โหแบบคอนเทนต์เร่งด่วนเลยทุกคนเมื่อกี้ ไม่รู้ที่โดนเหยียบโดนรถเราเหยียบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ตอนนี้ปลาอยู่ในนี้ทุกคน จับไม่ได้ แม่กำลังล้างแก้วให้นะแก้วสตาร์บัคเปิดกาแฟอยู่ด้วยนะเมื่อกี้ที่เราใส่ไปนี่เราล้างกันกลางถนนเลยนะ เดี๋ยวเพิ่มมาเถอะปลาอยู่ในนี้จับไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยว กล้องหน้ารถน่าจะเห็นอยู่นะ ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะดิ้นเต็มถนนเลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้อาจจะโดนล้อเราก็ได้ นี่นะครับเป็นปลา ก็ดีอ่ะ พ่อช่วยหน่อยละกัน ตายแล้วตัวใหญ่ด้วย ที่เหลือหนีได้หมดเลย มีอีกไหมเนี่ยปลาช่อน ตรงนี้โอ้ยนี่นี่ไงอยู่ในนี้พี่ปื้ม เข้ามาดูดิ จับได้ไหมนี่นี่ปลาอยู่นี่ โอ้ปลาอยู่นี่เต็มเลย ซ่อนอยู่ในนี้ หลังรถเราไม่มีสวิงนะทุกคน เนี่ยซ่อนอยู่ในเนี้ย ใช่น้ำเขาไหลมาจากตรงนู้นนะมีอยู่ปีหนึ่งที่เรามาจับตรงนี้เลยเนาะลูกเสือเขามาช่วยปลา
ลูกเสืออยากจับอีกแต่ปลาเขา
ใช่ปลาไม่ยอมไม่จับน้ำอุ่นมาก
ไปไปเอาสวิงก่อนนะ
เอาโอเคงั้นเรากลับบ้านไปเอาสวิงมาช้อนไม่ได้ไม่เป็นไรถือว่าเราได้เท่านี้ก่อนเนาะไปครับพี่ปื้มปะไปปล่อยกันถึงบ้านแล้วเดี๋ยวไปเอาสวิงกันด้วย ปล่อยตรงไหนดี ข้างบ้านเลยใช่ไหม อยู่ดีๆก็ได้ปลา
เต็มเลยใช่ไหม
เอ๊ะ ปลาบอก
เราเราเห็นห้าสิบตัว
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณสิบกว่าตัว มันบอกว่าพี่ปื้มพี่ปื้มช่วยเราหน่อยช่วยเราหน่อยเราติดอยู่กลางถนน เฮ้ โอ้ เอ้า ปลาช่อนหายไปไหนตัวหนึ่ง อ้าวปลาช่อนหายไปถามแม่เร็วอยู่ในถุงนั้นเปล่า ปลาช่อนหาย ปลาช่อนหายตัวหนึ่ง
ไม่มี
อ้าว ในถุงก็ไม่มีแล้วหายไปไหนอ่ะ
กระโดดละมั้งตอนที่วางไว้แล้วไม่มีใครดู
กระ อ๋อกระโดดหนีเหรอ
โอ้
กระโดดหนีอยู่ตรงนั้นเหรอตัวนั้นใหญ่กว่านี้นี่
ใช่
โอ้ลูกโดดล่วงหาย แสดงว่าโดดหนีตอนที่วางอยู่ข้างทางอ่ะ
อืมแล้วมันกระโดดนะ
โอ้ อดเลยอ่ะเหลือตัวเดียวปลากระดีเยอะมากตัวใหญ่ตายปลากระดีห้าตัวปลาช่อนเหลือหนึ่งตัว
แต่จริงๆมีสองตัวนะครับ
ใช่หายไปแล้ว ไหนสวิงเราอยู่ไหนอ่ะพี่ปื้ม ไปออกเดินทางอุ้ยอุ้ยกลับมาแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่แม่ช่วยหน่อย
น้ำเถือก ว้าว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ได้ไหม
เร็ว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  หนีแล้วจุ่มนานเกิน
ไม่ได้
ได้ไหม อุ้ยอุ้ยเอาเสียงแม่เดินตกใจหมดเลยโอ้โหแม่อะไรนะแม่อะไรมาแล้วพี่ปื้มดักรอ
ว้ายแม่ได้
จริงเหรอ
นี่ไงไง
ปลาอะไรเฮ้ยตัวใหญ่
อืมปกติ
ไหน
โอ้นี่แม่ได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร่อนก่อน
ไหน้ดูดิ
ปลาอะไรครับ
ปลาช่อน
ปลากระด
อุ้ยไปกระดีี
อุ้ย
ตักแล้วหนูยกขึ้นระวังรถ
ตากอะไรตากเข้าไปข้างในพี่ปื้ม ดันเข้าไปข้างในในหญ้าเลย
อ๋ออย่างเงี้ยนะ
ใช่ดันเข้าไป ไม่ใช่ดันงี้ แทงเข้าไปงี้อือ
ใช่ไหม
อู้ ได้
พี่คน
ที่โคลนเต็มเลยนี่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 ประกาศประกาศประกาศไม่ใช่ปลากิม
ปลากิ้วเร็วเลยเร็วปลากิ้ว
นี่นี่ประกาศประกาศสี ประกาศเหรอ
เอาเอาไปเลี้ยงในบ่อตรงนั้นน่ะบ่อ
เอาไปเลี้ยงได้เอาไปเลี้ยงได้เหมือนจะ
เออเอาไปเลี้ยงในบ่อโอ่
น่าจะประกาศนะ
ง บ่อ ที่แม่ทำไว้อ่ะ
น่าจะประกาศนะ
ประกาศเนี่ยประกาศเนี่ยยังสวยเลย
หางสวยมาก หรือว่าปลากิมไม่แน่ใจประกาศประกาศ
ประกาศ
ประกาศนา
ตรงเนี้ยเมื่อกี้มันมีแบบสถานสะเทือนเมื่อกี้
แต่ตอนนี้เขารู้ไงว่าเรามาจับแล้วไง
โอ้โหได้
เขาหนีเข้าไป เขาหนีเข้าไปข้างในแล้วนู่นนู่นปลาอยู่ข้างในนู้นเต็มเลยแต่เข้าไม่ได้นะครับ
ดูไม่ได้อะไร
อันตรายแล้ว
น่าเสียดาย
ถึงน้ำแห้งก็จับไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในป่าครับแม่
เขาอยู่ในป่า
ใช่เขาหลบ
ป่าหนา
เขาหลบภัยข้างในแล้ว
แต่ลองอีกที่หนึ่งนะ
เปลี่ยนที่เนาะเปลี่ยนที่เนาะนี่แน่นอน
หาบอล
แต่น่าจะเป็นปลาซิวซะเยอะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหนไหน
กระจุบกระจิบกระจุบกระจิบ
ไหน
นั่นไงกระจุบกระจิบ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ช้อนเร็วแล้วนะ
ไปเพิ่มช้อนได้ดีแล้วดูแม่ดูแม่แม่ย่องแม่ย่องไปแล้ว น่ะตรงช่องนั้นก็เยอะ กระจุบกระจิบ
หนักหนัก
โอ้
หนักอ่ะ
หนักเกิน
โอ้ยหนักอ่ะ
ตั้งใจ
มันหนัก
แม่ได้แม่ได้แล้วแม่ได้แล้ว ปลาไหลปลาไหล
ปลาซิวปลาซิวนี่
ซิวเล็กเหรอโอ้ปลาซิวตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ แล้วกุ้งได้กุ้งเต้น
ไหนกุ้งเต้นนี่ตัวเล็กมาก
นี่
เอาพี่ปื้มล้มอีกแล้ว ตั้งใจมาเล่นน้ำแน่เลยอ่ะไม่ได้ตั้งใจมาจับปลาหรอก มาถึงทำท่าล้มใช่ไหมยังไม่ได้ก็ต้องรีบอย่างไวคนนี้ ไม่ได้อืบ ไม่ได้ นี่ได้แล้
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่
ว ได้แล้วเราต้องไวออกแล้วนี่ได้คนละตัวแม่ได้สองตัว
เฮ้ย พี่ปื้มได้ตัวหนึ่งไหม
ฮะ
พี่ปื้มไม่ได้เลย
ให้พี่ปื้มได้แล้วกันเฮ้ยสรุปแล้วมันเป็นปลากระดีหรือปลากิมระวังตายระวังตาย
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อัน
เฮ้ยหรือว่าปลากัด
ปลากัด
แต่ตอนบนถนนสวยมากเลยนะ
เนี่ยสวยเกิน
ทำไมมันสีฟ้าฟ้า
ปลากัดปลากัดอะเขามีหลายสี
อันนี้ปลากัดปลากัดหม้อเหรอ
ปลากัดหม้ออะไรล่ะ
ปลากัดนา
ถ้าปลากัดปลากัดแบบนี้ก็
ปลากัดป่า
ก็ก็คือปลากัดนาครับ
เคยเห็นของพี่ช่องพี่อูจุนไหมเขาได้แบบนี้ไหม
ปลากัด เขาเขาได้เขาได้แบบถ้าถ้าโตหางมันจะฟูฟูใหญ่ๆเลยอะ
ฟูฟูใหญ่ๆเลยอ่ะไปแล้วครับ
อย่า เอา ปลานี่มาก่อนแม่บอกว่าได้แล้ว
ได้ที่ใส่เหรออย่าไปวางอย่างนั้นดิ <laughs> อ่ะรอก่อนแล้วกัน
อ่ะรอก่อนรอก่อน
ระวังเหยียบ เสียว
เป็นโหลแก้ว
เพราะว่าน่าจะเป็นปลาปลากิมนะ
อ่ะใส่ให้น้อง
อ้าวนี่โอ้โหไม่
โอ้ยสวย
ไม่เรียบเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันมีอันเรียบแม่หาไม่เจอใส่อันนี้ก่อน
ดูแม่ดูดูขาแม่เขา
โอ้โห
เขาโดดหนีเลยนะ
เอาแค่นี้นี่ไง
จริงเหรอ
นี่นี่เป็นโหลแล้ว
ปื้มอย่าจับแรงเดี๋ยวมันแตก
ระวังร่วงระวังร่วงแตก นี่ทุกคนไหนน้องปลาอยู่ไหน
สวย น้องปลา นี่ไง
นี่นี่นี่น้องปลา
จะท้อนแสง
นี่ครับสะท้อนแสงมองไม่เห็นนี่พี่ปลื้มจะขอเลี้ยงไว้ชั่วซะหน่อยนะเฮ้ยพี่ปลื้มหนวดมันหายไปข้างอ่ะ ใช่มันเหลือหนวดอยู่ข้างเดียว มันอยู่บนถนนไงโอ้ยตาสีฟ้า
ไหน
ตาสีฟ้า อุ้ย
อุ้ย
มาดูสิตาสีฟ้า
ปลาสีฟ้า
สวยเนาะ
ใช่ปลาสีฟ้า
ตาสีฟ้าเลยอ่ะโอเคครับวันนี้ก็
ขอตัวลาไปก่อน
ขอเล่นน้ำถังก่อนนะบายบาย
สวัสดีครับ
หาเดี๋ยวโอกาสหน้าหาโอกาสไปจับใหม่เนาะ
ใช่
ถ้ามีนะครับทุกคน
เยอะมาก
มีเยอะแต่ไม่รู้จะเราจะจับได้หรือเปล่า ถ้าอาจจะไม่ทันนกนะทุกคน
ใช่
นกเขาไปกินเร็วมาก